ผมชื่อจินอูจองครับ มาจากเกาหลี ก็อยู่ที่เมืองไทยประมาณเกือบเกือบสิบแปดปีแล้วนะ เพื่อนคนไทยนะครับ เขาแนะนำให้ว่าเหมือนอาจจะมีโอกาสทำงานบริษัทที่เมืองไทย ผมก็เหมือนลองทำ อยู่ได้เลย
ผมชื่อแมทธิว ลอเรนซ์ ผมมาจากสหรัฐอเมริกา ที่ประเทศสหรัฐผมเป็นดีไซเนอร์ ที่ประเทศไทยเหมือนกัน ผมเป็นดีไซเนอร์ อุดรธานีสนุกมาก ผมชอบทุกอย่างที่ประเทศไทย
พหุวัฒนธรรม คือการอยู่ร่วมกันของผู้คนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เชื้อชาติ และประเพณี โดยเคารพซึ่งกันและกัน และสร้างความเข้มแข็งให้สังคม ผ่านการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และมุมมองที่แตกต่าง ประเทศไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้มและความหลากหลาย ดินแดนที่ไม่ได้เป็นแค่เพียงจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก แต่ยังเป็นบ้านหลังที่สองสำหรับชาวต่างชาติมากมาย ที่หลงรักเสน่ห์ของเมืองไทย และเลือกจะอยู่เมืองไทยไปยาวๆ นี่ไม่ใช่แค่การสะท้อนให้เห็นถึงความน่าอยู่ของประเทศไทย แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่ลงตัว ที่ซึ่งความแตกต่างหลอมรวมกันเป็นความงดงาม และที่ซึ่งคำว่าบ้านมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เคย
สวัสดีครับ ผมชื่อจินอูจองครับ มาจากเกาหลี ก็อยู่ที่เมืองไทยประมาณเกือบเกือบสิบแปดปีแล้วนะ มาเมืองไทยครั้งแรกก็ประมาณ ยี่สิบ ปีกว่าก่อนก็มาเที่ยวแพ็กเกจทัวร์นะครับ มาเที่ยวเองก็อาจจะเหมือนสนุกกว่ามาเที่ยวกับเพื่อนๆ
ตอนนี้จินูจะพาเรามาที่ร้านลับแห่งหนึ่งใช่ไหมคะ นี่คือที่ไหนอะคะ
ครับ อ่าวันนี้มีพาไปบ้านอากงอาม่าเหมือนเหมือนกาแฟเหมือนแต่ตึกเก่าๆค่ะ
เป็นร้านกาแฟใช่ไหมคะไปไปไปเข้าไปเนาะ
ค่ะคือคนแต่ค่ะ
อ่ะนำเลยนำเลย
จนมายืนบนแผ่นดินเมืองไทย ดียังไงจึงได้รู้ มีแต่รอยยิ้มทักทายให้ใจฟู เมืองไทยมีเรื่องดีๆอยู่มากมาย อยาก
โอ้โห
โอ้
บรรยากาศคือแบบเก่ามากเลยอะ
ค่ะเหมือนเก่าเก่าโลโก้
เขาเรียกว่าคลาสสิกนะคะ
ใช่มาก
คลาสสิกมาก
เคสิกมากเลยค่ะ
คลาสสิกมากเลย
คนไทย take care อย่างดี I'm okay อยู่เมืองไทย
โอ้โห ย่านนี้มีศาลเจ้าด้วย
ค่ะวันจะมี ศาลเจ้ากวนอูนะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวมาถึงแล้วไปไหว้พระขอพรกันไหมคะ
ใช่ค่ะครับไปพระก็ดีนะคะ
ค่ะ ไปค่ะ
นี้จะเอาเมืองไทยเป็นบ้านฉัน คนไทยใจดีคอยห่วงใยดูแล ไม่เหมือนที่เคยเจอจากเมืองไหน อยู่ใกล้ชิดเพื่อนบ้านกันเอาใจใส่ เดือดร้อนไม่สบายคอยห่วงกัน
สี่ห้าครั้งเลยนะครับครั้งหนึ่งก็มาเที่ยวก็ประมาณหกวันห้าวันสี่วันอย่างนี้ เขาพาไปที่เมืองพัทยาแล้วก็เมืองกรุงเทพรู้สึกว่าผมชอบนะครับ อาจจะอาหารก็นิดหนึ่งแปลกๆต้มยำกุ้งก็กินไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ชอบมากนะครับ รู้สึกว่าธรรมชาติมากเลยครับ มีโอกาสก็ไปเองดูเปิดแผนที่ Google แผนที่นะครับเราก็ต้องดูจุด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 เราก็ดูเราก็ต้องไปยังไงตรงเราก็มีแถวนู้นมีอะไรบ้างอย่างนี้เราก็ถ้ามีเวลาก็ประมาณทำเมแผนเราก็ต้องพาไป ทางนี้นะครับ เชิญครับ ครับขอไปท่าเรือดินแดงหน่อยนะครับ
แล้วปกตินั่งตุ๊กตุ๊กบ่อยไหมคะ
ก็ขึ้นบ้างไม่บ้างบางคนเดียวก็เหมือนขึ้นมอเตอร์ไซค์มากกว่าถ้าอีกสองสามคนก็เหมือนขึ้นตุกตุกดีกว่า
นี่เดี๋ยวเรากำลังจะไปลงเรือใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับตอนนี้ก็ลงเรือแต่ตรงข้ามอย่างเดียวนะครับ ข้ามแม่น้ำ
ค่ะแม่น้ำอะไรคะ
แม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> อ๋อเราจะกำลังจะข้ามไปแม่น้ำไปสองวัดนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือ
อ๋อท่าเรือท่าดินแดงถ้าเดินทางไปเหมือนขึ้นรถรถไฟได้เหมือนรถทัวร์ได้แต่เหมือนแถวแถวไกลๆเหมือนอาจจะเหมือนไกลจากกรุงเทพเหมือนไปลพบุรีอย่างนี้ก็ประมาณขึ้นรถไฟก็แค่สองชั่วโมงถึงได้ก็ผมก็เวลาดูแผนที่ก็เหมือนอืมถึงนิดหนึ่งก็เหมือนไปที่นี่ได้ที่นู่นได้อากาศร้อนนิดหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็อดทนได้นะครับ
จากการสำรวจ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมืองทั่วโลกที่มีความเหมาะสมในการเป็นเมือง Workcation หรือว่า Staycation กรุงเทพมหานครค่ะได้รับการคัดเลือกให้เป็นเมืองที่มีความเหมาะสมกับการทำงานและพักผ่อนมากที่สุดในโลก และแน่นอนว่าสำหรับประเทศไทยแล้วนะคะ นอกเหนือจากกรุงเทพมหานคร ยังมีอีกหลากหลายพื้นที่ และหนึ่งในนั้นก็คือเพชรเม็ดงามแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่นี่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เดินทางมามาจากดินแดนไกล มาเมืองไทยอยากจะเห็น ได้ยินชื่อเสียงเขาชมกันว่า top ten จนเราเองก็อยากมา
ผมชื่อแมตต์ ลอเรนซ์ผมมาจากอเมริกาประเทศสหรัฐครับ ผมเป็นคนดีไซเนอร์วาดโลโก้วาดหนังสือวาดทีเชิ้ตดีไซน์อะไรก็ได้เอ่อเหมือนที่ประเทศไทยผมดีไซเนอร์ ทุกคนบอกว่าโอ้อาหารอร่อย ประเทศสวยมีทะเลมีภูเขาอากาศดีมาก ทุกคนไทยใจดีมาก ผมชอบทุกอย่างที่ประเทศไทย เอ่อกับอเมริกาแต่เพราะว่าผมเป็นครูดีไซน์ คิดถึงประเทศไทยคิดถึงมากนะ ไม่อยากอยู่ประเทศสหรัฐ อยากมาประเทศไทย And here in Isan, it's relaxed living, like great food, great people, and it's just a great place to stay and just live long term.
แล้ววันนี้คุณแม่จะพาเป้ไปเที่ยวไหนคะ
ตามผมมาครับ
ได้เลย ไปค่ะ
ไปครับ ไปหนองประจักษ์ครับ
คุณผู้ชมเคยไปเที่ยวที่ไหนแล้วรู้สึกประทับใจจนอยากจะกลับไปอีกครั้งไหมคะ เชื่อว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวประเทศไทย ส่วนใหญ่นะคะอยากจะกลับมาซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วก็มีหลายๆคนนะคะที่กลับมากี่ครั้งก็ยังไม่พอ อยากจะขออยู่ต่ออยู่เลยจะได้ไหม อยู่นานๆตลอดไปอย่างที่เรียกว่า long staycation นั่นเองค่ะ
จนมายืนบนแผ่นดินเมืองไทย ดียังไงจึงได้รู้ มีแต่รอยยิ้มทักทายให้ใจฟู เมืองไทยมีเรื่องดีๆอยู่มากมาย
ผมชอบอีสานมาก ผมอยู่อีสานอยู่อุดรธานีสองปีครึ่งไปวัดเยอะมาก ผมชอบอีสานเพราะว่าคนอีสานใจดีมากที่ที่อีสานตอนเช้าไปทำบุญตอนเย็นไปเที่ยว
คนไทยใจดีคอยห่วงใยดูแล ไม่เหมือนที่เคยเจอจากเมืองไหน
ผมชอบ slow life ไม่ต้องไปเที่ยวทุกวัน โอเค relax ทำงานออกกำลังกาย
กัน เที่ยวกันยันเช้า อาหารก็อร่อย กินอยู่ก็ไม่แพงอารมณ์ดีได้ทั้งวัน
ผมเป็นดีไซเนอร์แล้วก็ผมไม่ต้องอยู่ห้องของผมไปคาเฟ่ไปหนองประจักษ์เพราะว่าผมเป็นคนดีไซเนอร์ต้องมีคอมพิวเตอร์แล้วก็วาดโลโก้วาดหนังสือผมจะไปประเทศไทยอีสานไปเที่ยวที่กรุงเทพทำงานได้ Uh, I like to stay in Thailand just for so many reasons. There's so many things I like about this country. Um, basically, like everybody says, it's the people. They're wonderful here. I always have a great time with Thai people. They're fun to hang around with. They're fun to party with. Uh, the Thai music is great. Uh, I love the food, of course. Who doesn't say that? But I love the environment. Thailand has everything that you could possibly want. You have a big city in Bangkok. You have the beaches everywhere, beautiful islands. I've been to several, been to Koh Chang. Everything there is great, but you also have big mountains.
I'm okay อยู่เมืองไทย สุขกายสบายใจ ไม่อยากจะจากไปไหน I'm okay จะลอง stay อยู่นี่เลยจะได้ไหม วันนี้จะเอาเมืองไทยเป็นบ้านฉัน
เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนี่ วันนี้จะพาไปที่ไหนของทรงวาดคะ
จะเป็นร้านลับอ่าเป็นร้านที่ขายชาเขียว green tea อย่างเดียวนะ ซึ่งถ้าเกิดเดินผ่านไปเนี่ย ถ้าไม่สังเกตเราจะไม่รู้เพราะร้านเขาอยู่ชั้นสอง คนมาที่เนี่ยก็จะต้องมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันที่นี่ครับ สวัสดีครับ
ร้านน่ารักจังเลยอ่ะ
ครับ
ร้านลับจริง ๆ ด้วย
ใช่ ถ้าไม่สังเกตไม่มีทางรู้ฮะ
ใช่
แล้วก็ความพิเศษของนี่ก็คือขายแต่ green tea ขายแต่ชาเขียวอย่างเดียวทุกเมนู ที่ทรงวาดมีคาเฟ่เก๋ๆเยอะเลยฮะ แล้วก็มีร้านใหม่ๆเปิดขึ้นมาเยอะ
คนไทยน้ำใจเราก็ใจดีเวลาถ้าขับรถไปก็มัน ไม่รู้เรื่องก็ตรงทำก็เขาก็มันแนะนำให้ว่ามันตรงนี้ก็ดีถ้ามีเวลาก็ไปตรงนู้นดูก็จริงๆมีแผนว่าตรงไปที่นี่ที่นี่ที่นู่นอย่างนี้แต่เขาก็เวลาทำก็เขาก็น่าจะตรงนู้นก็มีร้านอาหารอันนี้ก็มันอร่อยแล้วก็ตรงพื้นที่ตรงนู้นก็ไปก็น่าจะสวยผมคิดว่าคนดีหมดเลยนะครับยังไม่เคยเจอคนไม่เคยดีนะครับ ร้านนี้เป็นร้านขนมรสชาติไทยหน้าตาเป็นฝรั่งอยากลองไหม
อยากลองค่ะ
พาไปนะครับ
ค่ะ เห็นอย่างนี้นี่คือหลากหลายรวมวัฒนธรรมเลยนะคะมีทั้งญี่ปุ่น
ค่ะ ใช่ใช่
มีทั้งไทย แล้วก็มีทั้งฝั่งยุโรปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะจริงๆจะเน้นเอาวัฒนธรรมไทยอะค่ะใส่ลงไปแล้วก็ดึงอย่างอื่นให้มันเป็นมี texture มีความสนุกในการทานนะคะ
แล้วทำไมเราถึงนำขนมไทยมาทำให้มันสนุก แล้วก็รวมเอาวัฒนธรรมของหลาย ๆ ประเทศมาไว้ในขนมล่ะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าเรามีเพื่อนต่างชาติอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาเขามองสิ่งที่เป็นไทยอะค่ะคือเขามองด้วยความว้าวเขามองความตื่นเต้นแต่แต่ตอนแรกเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันแบบธรรมดาของเรามากเลยแต่พอเราซึมซับไปเรื่อยๆอะค่ะเราก็จะอยากให้ความสำคัญกับสิ่งที่อ๋อมเราเห็นจนชินอย่างเงี้ยค่ะแต่ทำให้มันน่ารักขึ้นสนุกขึ้นแล้วก็คนก็จะได้เข้าถึง
โอ้โหอิ่มอร่อยมาก ๆ เลยอะขนมไทยคือแบบดีเนาะ อิ่มแล้วไปไหนต่อ
อิมเราก็ตรงเดินนิดนึงดีกว่าตรงนี้ข้างๆนี้ก็มีอาร์ตแกลเลอรี่ด้วยไปไหมครับ
ค่ะ ไปค่ะ
คนภาษาไทยมันเกรงใจอย่างนี้ก็ครั้งนี้ก็โอ๊ยไม่รู้ว่าคืออะไรอะเกรงใจแต่เหมือนอยู่ที่นานๆก็เหมือนเข้าใจแล้วว่าอ๋อเกรงใจเป็นอืมตอนนี้ก็เหมือนเข้าใจนิดนึงได้แต่ยังไม่ได้เข้าใจทั้งหมดนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนเข้าใจได้
ปาดิดาดา ปาดิดาดา
แล้วแกลเลอรี่นี้เขามีความพิเศษยังไงเหรอคะ
เขาจะหมุนเวียนเปลี่ยนศิลปินแล้วก็งานอาร์ตตลอดทั้งปี
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ อืม แต่ตอนนี้เหมือน เหมือนเกี่ยวกับมังกรหมดเลยนะครับ เพราะตอนนี้มี title เป็น The Dragon of Seoul
ตรุษจีน
มีตอนนี้ ตรุษจีนอาจจะอย่างนี้ก็เลยมีแต่มังกรเกี่ยวกับมังกรอย่างนี้นะแล้วก็ที่นี้ก็มาบ่อยๆก็มันเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ
Ba-di-da-da. Ba-ba-ba-di-da-da. Ba-di-da-da. Ba-ba-di-da-da.
เป็นงานศิลปะข้างในนี่จะเป็นเน้นลายเส้นนะฮะเป็นงาน เหมือน drawing ซะส่วนใหญ่ ครับรู้สึกว่าอันนี้เราสามารถถ้าสนใจก็สามารถจับจองเจ้าของได้ด้วย
เป็นการฟื้นฟูย่านทรงวาดได้แบบน่าสนใจเลยนะคะ
อืม
มาที่นี่บ่อยไหมคะ
ถ้ามีเวลาก็มานะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มาง่ายด้วยมารถไฟใต้ดินเราก็เดินมานิดนึงก็ได้ครับไม่ไกลมาก ช่วงนี้ก็เหมือนแถวนี้ก็เหมือนปิดเร็วๆประมาณสี่ห้าโมงก็ปิดหมดเลยแต่ผมอยากให้ต้องให้เปิดนานๆก็ดีมันเย็นๆด้วย
ขยายเวลา
ใครอยากเวลาก็ดี
เพราะว่าบางทีคนเลิกงานมาครับก็ก็จะไม่ทันร้านที่ปิดเร็ว
บางคนก็สนใจมาก็ต้องมาบอกโอ้ยมาแต่ปิดแล้วอะไรอย่างนี้
ๆใช่
ผมอยู่ที่เมืองไทยนานๆก็เหมือนอะไรอะไรก็ช้าๆก็ได้เลยนะครับเมื่อก่อนอยู่ที่เกาหลีอะไรก็เหมือนอาจจะมีทำอะไรก็ต้องทำเร็วๆแล้วก็มีอะไรก็มีอะไรก็ต้องเร็วเหมือนตรงทำงานก็เร็วผมรู้สึกอยู่ที่เมืองไทยก็เหมือนช้าๆก็ก็โอเคเมื่อก่อนก็คิดว่ามันต้องมี fast life อย่างนี้จะเหมือน better than now I think that the slow life is okay too <laughs> ไม่ต้องรีบก็ได้
แล้วคุณแมทไปวัดที่ไหนเหรอคะ
อ่ะใช่เอ่อมีวัดที่โนน
ไปวัดไปทำอะไรคะ
เออไปทำบุญ ผมชอบไปทำบุญจริงๆ เพราะว่าผมมีเพื่อนเป็นพระ ฝรั่งด้วยเออเพื่อนเป็นพระฝรั่งผมชอบเอ่อเรียงไปทำบุญ like รู้นิดหน่อย but แต่ชอบมาก เพื่อนฝรั่งครับบอกว่า Buddhism is very relaxing. It's a very good religion. It's nice to practice. Everybody that practices Buddhism can do that in their own way. It's not like other religions where you have to specifically follow one way to do things. And as the type of person I am, I found that very appealing. I, I really enjoy that. It's relaxing. I can meditate, and I can do it on my own time. Whenever I have a free day or if there's a Buddhist holiday, then I can go with my friends and learn a bit, enjoy. It's just great. I love it.
ปะปะปะดิดาดาปะดิดาดาปะปะดิดาดาปะปะปะดิดาดาปะดิดาดาปะปะดิดาดา
ในโลกที่ผู้คนวิ่งตามความฝัน ประเทศไทยกลับกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ใครหลายคนค้นพบว่า ความฝันของพวกเขาได้กลายเป็นจริง ประเทศไทยไม่ใช่แค่เมืองท่องเที่ยว แต่เป็นบ้านที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ เป็นดินแดนที่หัวใจเต้นรัวด้วยความสุข และเป็นที่ที่ชีวิตได้ค้นพบกับคำว่าคุณค่า และตัวตนที่แท้จริง
I don't want to be the kind of person that can't speak Thai. I want to try and talk to the local people because in America, a lot of people want you to speak English. And I think just to be respectful, the best thing I could do is learn Thai language, learn Thai culture. And it's very exciting and interesting for me to do this too. The more I learn, then the more friends I can make. เพราะว่าผมพูดภาษาไทยได้ คนไทยอ๋อน่ารักมากชอบ Like, โอเคขอบคุณครับ
I'm okay อยู่เมืองไทย สุขกายสบายใจ ไม่อยากจะจากไปไหน I'm okay จะลอง stay อยู่นี่เลยจะได้ไหม วันนี้จะเอาเมืองไทยเป็นบ้านฉัน
วันนี้ต้องขอบคุณคุณแมทมาก ๆ เลยนะคะ ที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีพาเที่ยวจังหวัดอุดรธานี Thank you for being a good host.
อุดรธานียินดีต้อนรับเด้อครับ
ปาดิดาดาปาปาดิดาดาอยากจะไปไหน ไม่ต้องกลัวอด บ้านเมืองสวยงามร้านรวงเรียงราย แขกจากต่างแดน ต่างก็ซาบซึ้งน้ำใจ คนไทย take care อย่างดี I'm okay อยู่
โอ้ เรามาถึงนี่แล้วครับที่นี่คือ signature ของตรงว่า
Signature ก็คือเสาสีส้มเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับตรงมาตรงว่าก็ถ่ายรูปกับเสานี้นะครับ รู้สึกครับอาวานาแบงคอก
I'm okay จะลอง stay อยู่นี่เลยจะได้ไหม จะขอมาเป็นคนไทยด้วยอีกคน
ใครที่มาถนนทรงวาดแล้วยังไม่ได้มาถ่ายรูปกับเสาสีส้มต้นนี้ หรือยังไม่ได้มาสัมผัสแบบเราทั้งสามคนถือว่ายังมาไม่ถึงถนนทรงวาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมา
อ่า
จะต้องมาถ่ายรูปกันที่นี่ครับ
งั้นวันนี้ก็คือเราสามคนมาถึงทรงวาดเรียบร้อยแล้ว
อ่
ใช่ครับ
นะคะวันนี้ต้องขอบคุณไกด์นะคะ
า
ไกด์นำเที่ยวของเราซึ่งเป็นคนเกาหลี แต่พาคนไทยสองคนเที่ยวในวันนี้มากๆเลยนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเกาหลีหัวใจไทยอีกคนหนึ่งนะฮะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
การเดินทางท่องเที่ยวจะทำให้เราได้ค้นพบประสบการณ์ใหม่ๆ ที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราตัดสินใจอยู่ในประเทศหนึ่งประเทศใด แน่นอนว่าประสบการณ์ที่ได้ย่อมแตกต่างกัน
ผมชอบการเดินทางใน ประเทศไทยชอบมากเลยนะครับถ้ามี โอกาสก็ เมื่อไหร่ก็อยากไป ไม่เคยไป การเดินทางคือการเรียนรู้สิ่งที่ใหม่ๆในชีวิตของตัวเองนะครับ
ในวันที่โลกดูเหมือนจะแคบลงทุกที แต่ประเทศไทยกลับเปิดกว้างและอ้าแขนต้อนรับผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก ให้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่ ในดินแดนแห่งรอยยิ้มนี้ ที่ซึ่งความแตกต่างล้อมรวมกันเป็นความงดงาม และที่ซึ่งคำว่าบ้านมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เคย
สำหรับผมตอนนี้ ประเทศไทยก็รู้สึกตัวเองว่าเหมือนบ้านบ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ผมรักประเทศไทยด้วยนะครับ
เอ่อคนไทยโชคดีมาก เพราะว่าอยู่ประเทศไทยยากมากเอ่อฝรั่งต้องมีเอกสารเยอะมากไปตมเยอะมากโอ้ยปวดหัวแต่คนไทยโชคดีมาก ผมอยากเป็นคนไทย <laughs> เพราะว่าผมอยู่ประเทศไทยไม่ยาก
ในยุคที่โลกหมุนเร็ว และผู้คนต่างวิ่งตามกาลเวลา ประเทศไทยกลับเป็นเหมือนสายธารแห่งความสงบ ที่ชโลมจิตใจให้กับผู้ที่เหนื่อยล้า เป็นอ้อมกอดอันอบอุ่นที่ต้อนรับผู้มาเยือน ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไทย
It's very easy for Thai people to stay in Thailand. You don't have to do all the documentation. You don't have all the problems. And so you can stay here long term. And, and the foreigners, we can't stay here that easily. So what's great for Thai people is they're in a place where I want to be for the rest of my life.
ทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่เรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ ให้ใครสักคนมาหลงรักประเทศไทย แต่สิ่งที่ได้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ ได้ตระหนักถึงความงดงามของการอยู่ร่วมกัน ท่ามกลางความแตกต่าง และความมหัศจรรย์ของการได้ค้นพบคำว่าบ้าน ในดินแดนที่เราอาจไม่คุ้นเคย และนี่คือ Thailand Long Stay ดินแดนที่เปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ โอกาส และความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด That's why I love Thailand สวัสดีค่ะ
I'm okay อยู่เมืองไทย สุขกายสบายใจ ไม่อยากจะจากไปไหน I'm okay จะลอง stay อยู่นี่เลยจะได้ไหม วันนี้จะเอาเมืองไทยเป็นบ้านฉัน I'm okay จะลอง stay อยู่นี่เลยจะได้ไหม จะขอมาเป็นคนไทยด้วยอีกคน